คู่ซี้ตีเนียน
ได้เห็นความรักโลกใต้น้ำของคุณป้องกันไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาตีเนียนล้วงความลับกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
พูดถึงเรื่องของความดังของคุณป้องณวัฒน์ดีกว่าผมมีภาพประกอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้ว
ของที่คุณไปเมืองจีนมา
ก่อนที่ก่อนที่จะโม้
นี่นี่คือที่เมืองจีน
โหหล่อจังเลยอ่ะ
อันนี้ตอนที่ไปรับรางวัลนะฮะ
แล้วทำไมหลงเหลงเนี่ยคุณไหนบอกคุณแน่น
ไม่ไม่นี่คือหลังเวทีครับแต่ตอนนี้คุณต้องไปเอาภาพที่สนามบินสิครับ
อ๋อ อันนี้นี่นี่คืออะไรนี่
รับ
นี่ตอน
นี่เลย
รางวั
รับรางวัลแล้ว
รับ
ล
ก็มันออกฟีดนิดหน่อย
รางวัลไม่คุณได้รางวัลอะไร
เออรางวัลอะไรคะ
เป็นรางวัลของช่อง เอ เอส ที วี ช่องอันฮู
ครับแล้วทีนี้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับแฟนคลับของคุณที่จีนเนี่ยเขา
ค่ะ
ครับ
crazy คุณมากเลยมาหาที่ห้องตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็มีนะครับมีมาเคาะมีอะไร
แล้วคุณเปิดรับไหมเปิดไหม
จะเหลือแล้วครับ
พี่เลี้ยงนี่พี่ให้เขาตอบมีเลยคำถามแฟนคลับเป็นยังไงแบบว่ากรี๊ดเราขนาดไหน
ครับ อ่าเดี๋ยวก่อน คือ
อยากรู้ความรู้สึกแรกนะของการที่เราอยู่ดีแบบเฮ้ยมีแบบ
ที่รู้ว่าอยู่ดีตัวเองก็
โอ้โห
แฟนคลับชาวจีนลงไปแล้วกรี๊ดกรี๊ด
ตกใจป่ะ
ถ้าแรกคืองงเลยไฟผลแรกเนี่ยเมื่อสองสามปีก่อน
ขนาดนี้
ไฟไปออกเที่ยงคืนถึงเช้า
ครับ
แล้วกะนอนบนไฟสบายๆใส่เสื้อคอบีหาง
ครับ
สบายสบายย้อยๆของพี่ป้อง
คู่ อะไรอย่างเงี้ยเลย
ครับ
เออตื่นตื่นเจ็ดโมงลงไปอย่างเงี้ยปึ้งลงไปตกใจว่ามีคนมารับไปร้อยหลายร้อยแล้วแบบสภาพเราก็ไม่ได้เลยแล้วแบบว่างงว่า
ลุงลุงมาเลยลุงลุงมาเลย
เออ
เฮ้ยเขาเขามา
เออเขาเออคนเยอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเขามากรี๊ดมาขอลายเซ็นมาถ่ายรูปแบบป้องป้องแล้วเขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราว่าอะไร
มารอรับเราอ่ะ ที่เมืองไทยยังไม่มีใครมารับผมเลย อันนี้คือแบบ ต้องมีกาดอย่างนี้แหละพูดแล้วจะเหมือนเวอร์คนที่รุ่นเขาเหมือนกับคน
เหมือนในทีวี
ห้ามสมมติ
จีนอ่ะ
อ่ะ
สมมติผมจะมาแตะคุณเขาจะทำไมผม
ปักปักปัดแล้วด่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บด่าเลยรู้สึกเหมือนแมทพิษมากว่าโอ้
ปั๊บ ฮอต เยอะ แล้วเขามาหาคุณที่เมืองไทยบ้างไหมเขามาบ้างไหม
มีครับอย่างปีผมจัดจัด
เหรอ
meeting อย่างเงี้ยผมก็กำหนดว่าอ่ะแฟนไทยร้อยแฟนจีนร้อยให้
อืม
อ่า
ลงชื่อทางเว็บไซต์อะไรครับก็มาตลอด
อ่า
แล้วหน้าที่พี่ป้องเวลาที่แฟนคลับมาทำอะไรอย่างนักร้องศิลปินเขาก็จะต้องร้องเพลง entertain แล้วพี่ป้องอ่ะทำอะไรก็ให้แฟนคลับ
อ่า
ผมก็นั่งหล่อๆเลย
นี่นี่คือปูคำถามมาเพื่อให้คุณตอบแล้วคุณก็นั่ง
ไม่ แล้วคุณพาเขาไปเที่ยวหรือเปล่าหรือว่าคุณพาเขาไปรู้จักใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วคุณคุยกับเขายังไง
ไม่มาแล้วแต่สมมติถ้าเขามาเยี่ยมเข้ามาในกองถ่าย
ครับ
โอเคเขามาถ่ายรูปเขาก็ตื่นเต้นแล้วได้เห็นกองถ่ายเห็น
อ่า
เห็นนางเอกเห็นอะไรเขาก็เห็น production เขาก็สนุก
เออ
อ่า
แล้วแล้วเป็น
เออ
meeting เนี่ยมันก็ปกติมีร้องเพลงสนุกสนุกมีกิจกรรมอะไรไปปกติ
ครับ อ่า
อ่าประมาณนั้น
เขารู้จักตัวตนพี่ป้องอย่างที่เรารู้จักกันแบบนี้ไหม
เขาเขารู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณเป็นแบบ
ว่าคุณเป็นยังไง
ซุปเปอร์คาสโนวา
เขารู้ตัวตัวเราในประมาณนึงจะให้รู้หมดมันก็ใช่เรื่องประมาณ
อืม
อ๋อ
นึง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ก็รู้สึกว่าแฟนคลับจีนเขาน่ารักคือเขามีความพยายามคืออย่างเวลา
ครับ
รักคือรักอ่ะอืม
เขามารับที่สนามบินอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เหมือนบ้านเราสุวรรณภูมิใกล้ๆนะครับแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงชั่วโมงถึงบางคนมาจากมณฑลโอ้โห
ครับ โอ้
ข้ามแม่น้ำนี่คือ
อยู่นานข้ามกันมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ต้องมารอทั้งคืน
แล้วเขามาเขาต้องการอะไรคุณถ่ายรูปขอลายเซ็นหรือว่าไง
ก็เหมือนคนไทยเนี่ยแต่คนจีนจะชอบกอดฮักมีแล้วกอดได้ไหมอะไรอย่าง
อ๋อ อ๋
อืม
นี้
อแล้วอันนี้คือแฟนคลับชาวจีนชาวไทยมีไหมมีทำแบบนี้ไหมที่อังกฤษ
เออแฟนคลับชาวไทยมีแบบน้อยใจบ้างป่ะ
มีไหม
มีมีครับ
อ่า
บางทีถ้าจัดก็คือจัดไทยไทยครึ่งจีนครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้ย้อนไปถึงเรื่องคาสโนวาที่เราพูดกัน
ครับ
แบบไหนลองบรรยายความเจ้าชู้ของตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ป่ะ
คงมีบ้างแต่ผมรู้สึกว่าก่อนตลอดมาผมไม่เคยมีแฟน
อ่า ครับ
ที่จริงจังหรือแบบ
จริงจัง
อ่าตอนนี้จริงจังแล้วนะ
ว่าเป็นแฟน <laughs> เราผมต้องจริงจัง
ได้ยินเสียงหัวเราะเมื่อกี้ป่ะ
ผมก็รู้สึกว่าผมก็เล่นเปื่อยทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีห่วงอะไรเยอะ
อืม ไม่มีห่วงอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกแต่มีคนเข้าใจคุณผิดไหมหมายเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าเออคุณไม่ได้เจ้าชู้แต่เขาเขาคิดว่าคุณเจ้าชู้เนี่ย
แต่เขาก็คิดว่าคุณไป
เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา
คุณคิดว่าคุณไม่ได้จริงจังแต่คุณอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดว่าคุณนั่นแหละจริงจังกับเขาอยู่แล้วก็ไปมีอีก
แต่ผมจะเป็นแนวแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแนวแบบว่าสมมติผมอยากได้ต้องพิมพ์มากเลย
อืม อืม อืม
อ่ะสมมติไงผมก็จะดีมากเลย
อ่า
เออ
เอาเอาใจ
เอาเอาใจ
พาเงี้ยดีมากเลย
เออเออได้
พอได้แฟนได้ครบแล้ว
อ่า
เลวเลย
อ่า
พลิกเลยเงี้ยผมไม่ถูก
แต่พี่คือพี่คือเลวตั้งแต่ตั้งแต่แรก
ไม่ทำไม่ถูกไม่ทำไม่ทำ
ก็ไม่ได้กันเลวเราพูดให้ชัดเจนว่าแบบโอ้
เป็นตัวตน
เฮ้ย
ออกแล้วนะ
เป็นตัวตน
คือ คือแบบว่าฉันเป็นอย่างนี้แหละฉันเป็นอย่างนี้รับได้ก็รับได้เออ
ก็บอกว่าคุยกันคบกันยังไม่อยากมีแฟนนะคุยเอออะไรเงี้ยถ้าคุณโอเคก็โอเค
อ่า
ถ้าคุณไม่ก็ไม่เป็นไร
เออ
อ่าเรา
เราไม่ตอ
ผมไม่
ให้เกียรติกันให้เกียรติ
แย
ผมไม่ชอบว่าแบบไป
กัน
ดีเขาแล้วพอเป็นแฟนเขาแล้วมันเลวเงี้ยมันมัน
เอ อถึงเวลา
โอเค
ไม่ไม่ดี
แต่ทีนี้วันนี้เรามีพยานมาคนหนึ่ง
เอาละไงวันนี้เพื่อนแท้ๆจะมาแฉความเป็นแคสโนวาตัวพ่อแล้วล่ะค่ะ
ป้องต้อง
ต้องต้อง
สนิทกันมานะป้องต้อง
คือเรียนมัธยมที่เซนต์คาเบรียลด้วยกันตั้งแต่ประถมเลย
ครับ
โอ้ตั้งแต่ประถม
ครับ
นี่ไง
เลย
ประถม
ผมที่
คบกันยาวนาน
มัธยม
ที่เชิญมาเนี่ยเพราะอยากรู้ว่าสมัยเรียนเนี่ย
เป็นยังไง
มีครับมีวีรกรรมเล่าให้ฟัง
มีอ่ามีอะไรบ้าง